ค่ะ น้องๆนางรำนะคะ น้องๆนางรำ
บ่ได้กวดโดนแล้วที่กวดถือบ่ถือพี่น้อง
หันมีติ๊บหนาวให้เพิ่นโลดว่าสั่น นางรำทีมงานเพชรบัวบานนะคะ
ละกิ้ง ไปมา ดวงจิตเพ่ง เสีย ตัวเองเป็นตาได้ ปากบ่เบื่อเขาหลายบ่อยากเห็นบ่อยากพอแต่ใจ นอกห่วงบ่หาย
มาชมบรรยากาศรอบๆครับ
แผนการเขาโหดร้าย ว่าเขาหลอกว่าเขาลวง แค่ใจห่วงแหนเขา คิดว่าเศร้าได้นอน กลม เอาใส่นี่ใส่สินเด้อพี่น้องให้ตามคำขอ
อ่าใบนี้โชคดีค่ะ โชคดีรางวัลที่หนึ่งนะคะ
ดวงใจเอ้ยทำไมได้เอ่ยคิดถึงเขาจังเมื่อบุญของอางเขานั่งคุยชัยนาง ถ้าปิดตาบอกว่าไม่ลืมมันไม่นานก็พังลืมแค่เสียนานตั้งใจดีทีนี้ต้องลืมเขาจริงเรื่องผู้หญิงไม่มีแต่ทรมานกัดฟันลืมเขา เรือเข้าตา มือใจนา ฉันไปได้หน่อยเดียว เพียงเกี่ยวหัวใจของคนหาแล้วสิคงผมคือลูกเก้งอบนจึงแดนหาปากบอกว่าเป็นงานรอวันตันมวยมาผ่านเจ็ดแต่เช้าต้องกลับมาส่งมาส่องจอพันน้อยทวีคุณนักเองขอบพระเลือกว่าได้พี่มาขออย่างน้อง ขอเพื่อความเมตตา เธอจ้า เรื่องมากที่จึงห่วง ห่วงเธอทุกวันฉันช้ำสวง ไม่มาทวงแต่มาขอคืนดี ยิ้มหน่อยนะเธอจ้ายิ้มหน่อยนะ อย่ารีบหลับตาตาและไม่ตรี เจ้าคือแก้วที่ประดับชีวิตตาคืนนี้มันหลับไม่มีชีวัน ลำพันพี่มาอ่อยมาอ่อนมาว่าขอตั้งใจไหมฝากใจใจคิดถึงแต่เจ้าให้เบาพี่บ่สดยามฝั่งบนตะวันแดงแดงคิดหอดให้ง่วงคุณง่วงพี่เสียงปากที่มาเตือนเจ้าให้หน่อย แต่ทางหัวใจ คิดถึงน้อง
ค่ะวันนี้นะคะนางรำสวยๆนะคะ จากทีมงานเพชรบัวบานนะคะอ่าถ้า
ต่อยผลงานขอลองขอรับนะครับเด้อมีสิทธิ์แค่คิดถึง
มีการมีงานนะคะสนใจ ติดต่อที่ทีมงานพยุงศักดิ์สาวได้เลยนะคะ
เดี๋ยวนี้ มีสิทธิ์แค่คิดถึง อาจจะเอิงก่อนเอิงแต่เพียงลมลม เอาคุยน้องแล้วกลางคืนนอนสมใจเอ้ยสุดจะคงเขา คนจนหลับไม่ลงสักที เดินเปียกฝน คนจนนั้นสิ่งไม่มี ได้เพียงนี้แต่แต่น้อยใจเสียใจ มากกว่านี้พระพรหมนั้นทำไม่ให้ รู้แก่ใจหาทางออกที่ดี บอกหัวใจตัวเอง ยามวังเวงหลอกตัวเองให้นอนมีสิทธิ์แค่นี้อย่าวิงวอนกว่าจะนอนแสนทรมาน
พามาเบิ่ง ข้างเวทีครับข้างสนามครับ
ต้องการสิกินดอกสุขสู่ใจเอ๋ยจงหัวสิทธิ์เจ้าว่ามีในลูกนี้แม่นจะหักปานใดหักไปนอนเฮียงบ่มีคนใดหักปานใดที่ดังไปเพียงฝันนักฟังเพลงคนฟังเจ้าเสียให้น้องเป็นจริงบ่ได้เศร้าถอนอย่าหวน
โอ้ม่วนคักพี่น้องเอ้ย มาแล้วครับมาเด้อ วันนี้
อย่าคิดว่าทรนงเกินไป
บุญตอนเทียนบ้านนะแก่ครับบ้านพ่อใหญ่ม้วนนี่แหละครับพ่อใหญ่ม้วนคนใจภูมินี่แหละครับ
อยากไปบ้านกับเขาพาควัน
นี่พ่อใหญ่ม้วนบ้านนะแก่ครับ
อยากไปก็จะได้ชื่นชวน
วันนี้ครับมีนางรำ
อย่าได้หวนว่าจะได้ดวงใจ
คนจ้างนางรำมาไหมครับมื้อนี้
จะได้กอดคนที่ตัวรัก
แล้วรอเสียงม้วนๆครับ
จะได้พักในห้องแจ่มใส
หางเคียงสวยๆครับ
จะได้อวดคุยให้ใครต่อใคร ว่าคู่ใจคืนนี้ที่รักฉัน มีสิ่งเพียงคิดถึงก็พอ นี่หนอเป็นแต่เพียงความฝัน
อ๋อไงเนี่ยพ่อผู้ใหญ่ครับ
กำแพงรักเป็นสิ่งกีดกัน
อันนี้พ่อผู้ใหญ่บ้านครับเนี่ย ไปแล้วครับย้ายไปแล้ว อันนี้คือ
แม้สวรรค์ไม่เข้าข้างเราเลย
คณะบาลครับไอ้ปกครองหมู่บ้านครับเนี่ย พ่อผู้ใหญ่บ้านแล้วก็
ใจเอ๋ยจงมาทำเพื่อในเพียงคิดถึงคนเก่าที่มีหัวใจที่ที่สับสนสนานนอนอุ่นความน้ำตาเศร้าสนาเศร้ากันสนาเศร้าสนาเศร้ากันสนาวาสนาเพิ่งได้คิดถึง
มีพ่อกำนันครับเพิ่นที่นั่งอยู่นี่ครับเป็นประธานเลยครับรอบวงครับ อ่า เพิ่นก็ที่นั่งมาให้เป็น นี่อยู่นี่แหละครับ โอ้ยพ่อผู้ใหญ่บ้านไกลยัง
คนคนหนึ่งคงจะคนใด ที่แค่ หัวใจ พี่ปีนา
ป้า
จัดให้เราเด้อใส่หนีใส่เสียนในละหุ่น
ค่ะก็ประชาสัมพันธ์นะคะ
ฝากขวดใจคิดถึงนะ
บรรยากาศครับ
ประชาสัมพันธ์
คนจะหลายอยู่ครับ
ท่านผู้ที่อยากมีส่วนร่วมนะคะในกิจกรรมสัมพันธ์
มีคนเพิ่นก็มาหลายหลวงทานก็มีครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหลวงทานนะบุญครับผมว่าหลวงทานเพิ่นก็มาหลายอยู่ครับ
ชุมชนสนุกสนานนะคะก็ สามารถ ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะคะ ที่มีจำหน่ายด้านหน้าเวทีนะคะแล้วก็เขียนชื่อประชาสัมพันธ์มาได้เลยนะคะท่านที่มีความประสงค์นะคะจะ ร่วมรำวงนะคะซึ่งนอกจากชุมชนห้าหมู่ของชุมชนบ้านนาแกแล้วนะคะ ท่านที่มีความประสงค์นะคะอยากร่วมสนุกสนานนะคะเป็นอย่างพี่เทียน ยกมือชายแฝงว่าหันเจ้าคือเป็นสาวงามอยู่ สาวงามหมู่สิบ <laughs> ส่งเข้าประกวดนะคะค่ะก็ช่วงนี้นะคะก็ หางเครื่องไม่ไปไหนนะคะ
โอ้แดดร้อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ผู้ใดล่ะมาขอคนเผาทานมาเลยนะ บักใบบักใบเดี๋ยวสิจัดให้อยู่แล้วครับเดี๋ยวผมทำความเข้าใจกับอาจารย์ดนตรีจากน้อยนึงผู้ใดขอบักใบนะ
พูดเลย จัดตามคำขอนะคะแต่ต้องปรึกษากันก่อนนะคะ
ครับ
โอ้ยเพิ่นว่าขอรัดคิวสั่งกับผู้ใหญ่คะ
คิ้วยังละบ้านี่
แม่ครัวจ๋า สวัสดีค่ะ อันนี้
เอาพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งรอบๆครับ
คุณคุณธนพรนะคะร่วมทำบุญกุศลและก็สนุกสนานกับ
ครับวาดว่าแหละเนาะครับมันเป็นย้อนยุคเพิ่นก็เลยขอเพลงย้อนยุคมาครับทั้งย้อนยุคทั้ง
ค่ะค่ะ ค่ะ โอ้เนาะค่ะเนาะ จ้าจ้าเอาเอาเพลง
ร่วมสมัยนะครับสำหรับผู้ขอบักใบเดี๋ยวสิจัดให้อยู่เด้อ <laughs> เดี๋ยวว่ากับอาจารย์ดนตรีน้อยก่อนเพราะว่า
อ่าแม่ครัวจ๋า
มีท่านแต่ทักทายกันทั้งไรส่งให้ส่งไลให้จักเพิ่นซ่อมให้บ่ซ่อมให้
นักร้องค่ะแม่ครัวจ๋าว่าสั่น
แม่ครัวจ๋า
สดสดได้แต่ว่าเป็นปี้เลย
อืมเฮ็ดจังไดอาจารย์เนาะ
เงินอีหลี
เพิ่นสองร้อยเขาจะใส่นี่เพิ่นแบบใดเนาะ
แม่ครัวจ๋าว่าสั่นค่ะ อ่าสักครู่นะคะสักครู่นะคะรับรองว่าวันนี้สนุกสนานอย่างเต็มอิ่มนะคะ
เอาฝากประชาสัมพันธ์นะครับข่างฟอดนะครับผู้ผมมีแบงค์ยี่สิบออกห่างๆนะครับเด้อ
เพื่อนมีแต่แบงค์ร้อยค่ะแบงค์ร้อยแบงค์ร้อย
ผู้ผมมีแบงค์ยี่ออกห่างๆโอ้โหแบงค์ร้อยพ่อเป็นยัง
จ้าแบงค์ร้อยพอเป็นหยังมาสั่น
แบงค์ร้อยหยับเข้ามาอีกก็ได้ครับ
แบงค์พันก็มีจ้าลุกแล้วลุกแล้วแบงค์พันก็มี
พ่อเสียมมาจากไหนเนาะท่านพ่อเสียม เอา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์คนนี้เอา สามชาติเพื่อนๆครับจัดให้ตามคำขอครับ
เต็มที่เลยลูกหลานไปแบงค์พันให้ทั้งคุณไป
สวัสดีครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ลูกขอมาเราจัดให้
โอ้พอพยาบาลนะ เดี๋ยวพาเบิ่งรอบนอกครับ
เรียนจบกลับไปทำงานทุกที่เผาทานอยู่เมืองการบ้านเรา ลุกจากที่นอนรีบจอนก่อนเขาเข้าป่าที่เราเข้าไปแบกปู ถึงบ้านกลางวันร้องเพลงดังดัง นัดกับเพียงปู เขาตกเย็นค่ำลงกลางคืน
โอ้เพื่อนเขาเขียวเอาลงทานครับ
ไฟ อยู่กับบ้านจังหวัดกาญจนบุรีหน้าบ้านเลขที่เจ็ดสิบสี่จำได้ ตำบลบ่อไผ่อำเภอบ่อพลอย
วันนี้มาถ่ายยังครับเนี่ย ว่าบอกวันนี้เอาพอไปเยี่ยมเลยเลย โอ้นี่ครับลงทานเพิ่งมาหลายอยู่ครับเนี่ย ว้า ครับสวัสดีครับโอ้ย นี่ได้อย่างมาลงทานครับบุญเนี่ย โอ้ โอ้ครับโอ้ ลงทานครับ โอ้คนละผู้สาวลงทานครับอยู่เลยครับ คนก็หลายอยู่ครับนี่บรรยากาศครับ นี่ครับ แดดร้อนหลีพี่น้องเอ้ยพุ่นละแดดจังคักเลยพุ่น ว้า เตี้ยนบ่เป็นจังไงเพิ่นแหม โอ้
ขอบคุณผู้เหมาทุกท่านนะครับที่ร่วมสนุกกับทางวัด ต่ออีกสักรอบ จัดให้ตามคำขอครับพบรักที่ชัยภูมินะครับ ขอเสียงคนชัยภูมิหน่อยแล้ว
เอาผมไว้ใกล้น้ำล้ำครับ
สาวเมืองชัยภูมิ สังชัยภูมิ เที่ยวไปทั่วอีสานบ่เคยพบผ่านเย้ามาต้องใจ น้องคายขอนแก่นอุดรสกลนครหรือนครพนมกาฬสินธุ์ตาของยาภูมิ น้องงามเหมือนดอกบัวตูมใจพี่ลงถึงทำไมได้เจอ หน้าหนาวปีกายผ่านมาเจอน้องทำงานเรื่องของพี่ ตกทางกันเดียวรู้ทางใต้แสงดวงจันทร์คืนนั้นเจอ เจ้ารอยยิ้มให้พี่เสมอเสน่ห์ของเธอมันสอนเทียบดูมันเองลูกบุรีคนนี้สาวยอที่สองสะพอชายแดน บอกเราที่บ้าน
ครับผมพยพจน์บ้านสกิจนะครับ
ฟ้า ก็รักแพ้ว
นี่นะครับเด้อ
หน้าหนาว
ครับสวัสดีครับ
แค่แค่จัน